จังหวัดร้อยเอ็ด ชาวบ้านตำบลดินดำ อำเภอจังหาร ขาดแคลนน้ำกินน้ำใช้ วอนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยด้วย ผู้ใหญ่บ้านดอนหวายหมู่1พร้อมลูกบ้านตำบลดินดำ อำเภอจังหาร จังหวัดร้อยเอ็ด กำลังขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภคอย่างหนัก วอนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยด่วนด้วย ในวันนี้นายไพรินทร์ เวียงอิน ผู้ใหญ่บ้านบ้านดอนหวายหมู่ที่1ตำบลดินดำ อำเภอจังหาร จังหวัดร้อยเอ็ด พร้อมลูกบ้านเดือดร้อนจากกรณีที่มีน้ำประปาระบบหมู่บ้านไหลอ่อนถึงไม่ไหล ชาวบ้านต้องมานั่งอดตลับขับตะนอนลุกขึ้นมารองน้ำในช่วงเที่ยงคืนเพื่อให้มีน้ำไว้ใช้ ล้างถ้วยล้างจาน ซักผ้าเช็ดถูบ้าน ชาวบ้านเดือดร้อนมาก ซึ่งเดือดร้อนเช่นนี้มานาน 2-3 ปีแล้ว เนื่องจากบ่อบาดาลที่ใช้ทำน้ำประปาหมู่บ้านเป็นบ่อเก่ามีปริมาณน้ำน้อยไม่เพียงพอใช้ทำให้น้ำประปายิ่งฤดูแล้งบางคืนน้ำไม่ไหลเลยค่ะ
อันนี้ขนาดต่ำสุดแล้วแม่นบ่นี่ใส่ลองเปิดไหมกันนะ
แม่ค่ะนี่ต่ำสุดแล้วค่ะ นี่แหละนี่เปิดแล้วค่ะนี่เปิดแล้ว
เอาไหลบ่หยดจังหน่อยบ่
บ่มีหยดเลยค่ะ
เดี๋ยวนะ
บ่มีไหลบ่มีหยด
โอ้
นี่คือเปิดแล้วค่ะ
ครับ มันบัดนี้มันสิไหลยามไหนยามมื้อคืนทีเดียวบ่
ยามกลางคืนก็สิประมาณตี 1ตี 2
โอ้ตีหนึ่งตีสองยังไหล
จ้าเพราะฉะนั้นชาวบ้านก็ต้องอดหลับอดนอนแต่ละคนนี่ต้องมัดผะล้อเอาน้ำคือสมัยเก่าไหมค่ะ
โอ้ ครับ
คือจังเฮาไปตักน้ำอยู่ บ่อสางเนาะสมัยตะกี้เนาะ
ครับครับครับ
ผู้ออกก่อนก็ตักได้หลายบัดที่นี่น้ำมันแห้งแล้วต้องรอน้ำออกบ่อ
ครับ
จังสิได้เนาะค่ะ
ครับ
อันนี้คือเป็นสาเหตุที่ น้ำมันเดี๋ยวนี้น้ำบ่พอใช้เนาะค่ะสำหรับหมู่บ้านนี่เนาะค่ะ
ครับ ครับ
เป็นปัญหามาเรื้อรังเป็นปัญหาเรื้อรังมาโดนเนาะค่ะแก้ปัญหาคือบ่ตกจักเทื่อเนาะค่ะแก้ปัญหาบ่ตก
อืมครับ
มี ชาวบ้านนี่
ครับ
คนเฒ่าคนแก่นี่เอารถไปเข็นเอาน้ำ
ครับ
ผมสงสาร
อืม
ท่านนะผมสงสารมาก
อืม
เพราะว่า
ปัญหานี้เกิดมานานหรือยังครับผู้ใหญ่บ้านครับ
นานมากครับ
อืม
แก้
ถ้าดูแล้วเป็นเดือนกว่าแล้วเนี่ย
อืม
ตอนแรกเขาถอด
แต่ตั้งแต่ปีสองปีมาก็ไหลบ้างไม่ไหลบ้างแต่ตอนนี้ไม่ไหลเลย
ก็เป็นแบบนี้มา
ครับ
อ๋อ
ตลอดนะคะถ้าถึงเดือนกุมภามาหาเดือนมีนาก็จะเป็นแบบนี้
ครับ
อืม
แต่มันไม่นานขนาดนี้
อืมแต่ปีนี้นาน
นานมากเลย
นานมาก
อ๋อ
ค่ะ
ครับ
ขนาดช่างมาทำบ้านมาตั้งแต่
ผมผู้ใหญ่ไพลิน เวียงอิน ผู้ใหญ่บ้านหมู่ 1ตำบลดินดำมีความเดือดร้อนเรื่อง น้ำใช้ของชาวบ้าน ถ้ารวมแล้วก็ มีหลายหมู่นะครับเพราะว่า หมู่
หมู่ 1 หมู่ 2 หมู่ 16
หมู่ 2หมู่16หมู่3หมู่4ที่เดือดร้อนตอนนี้นะครับ วันผู้ใหญ่ ที่มีความเกี่ยวข้อง ช่วยเหลือ
สุเทพ ลอยแก้ว ภาพข่าว สุกัญวลี สุวรรณ รายงาน